สวัสดีครับ Behind Me Vlog อีกแล้วนะครับ นานๆทีจะลงช่องนี้สักครั้งหนึ่งนะครับผม ก็ ช่วงนี้นะครับ <laughs> ผมก็เรียกว่าทำคลิปลงช่องหลักเนี่ย ดูเด่นสตูดิโอน้อยมากๆเลยนะ ยิ่งถ้าเป็นช่องนี้นะ ช่องที่เกี่ยวกับแบบ Behind Me Vlog เนี่ย ก็คือแทบจะไม่ได้ตัดเลยนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นเนื้อหาของเบื้องหลังแล้วก็มันไม่สามารถสร้างรายได้ได้เลยนะ <laughs> ผมก็เลยไม่ค่อยได้อัพสักเท่าไหร่นะครับ ยังไงก็คือคลิปนี้ถือว่ามาอัปเดตช่วงนี้แล้วกันนะครับ วันนี้เนี่ยเป็นวันที่ 20 นะครับ จะข้ามเป็น 21 แล้ว เพราะว่าเที่ยงคืนแล้วนะครับ ก็เป็นวันที่ ผมจะต้องเริ่มตัดคลิปนะครับของพักขมลนะครับ เป็นร้านเบเกอรี่นะครับ เป็นคล้ายๆเป็นโรงงานเบเกอรี่นะเขาก็อยากจะทำคอร์สสอนทำเบเกอรี่นะครับ ก็เราก็ไปถ่ายทำเรียบร้อยแหละ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงของการตัดนะครับ ก็เมื่อกี้เนี่ยผมตัดไปได้ 2 คลิปแล้วนะครับ ตัดเรียกว่า jump cut นะครับ ตัด cut scene ที่ไม่เอาเนี่ยออกไปนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ใส่พวก ข้อความนะครับ รายละเอียดเหมือนแบบเป็นแคปชั่นอะไรเงี้ยในแต่ละช่วงนะครับ ก็ตอนนี้กำลัง render อยู่นะ เดี๋ยวผมให้ดู ไม่ใช่ render นะครับ อันนี้เนี่ยเขาเรียกว่า export นะครับ ผมก็ export เป็นไฟล์นะครับ mp4 นะครับ ให้กับร้านเขาดูเนาะ ก็คือเดี๋ยวจะมีการ ให้เขาเช็คก่อนว่าลำดับเนี่ยโอเคไหมเสียงโอเคไหมนะฮะ ซึ่งคลิปแรกเนี่ยเขาโอเคนะ เดี๋ยวผมก็เริ่มใส่ข้อความแล้วก็ใส่คำบรรยายนะครับ บางช่วงบางตอนก็ถือว่าเสร็จละนะครับ จะมีทั้งหมด คลิปที่ผมจะตัดเนี่ยก็จะมีทั้งหมด 10 คลิปนะ ซึ่งจริงๆตอนแรกเนี่ย ตกลงกันไว้อยู่ที่ประมาณ 3-4 คลิปเท่านั้นเองนะ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะครับ พอเราไปเห็นหน้างานแล้วเรารู้สึกว่ามันต้องแตกช็อตนะครับ แล้วเราก็อยากจะให้คนที่เขามาเรียนเนี่ยเขาได้ประโยชน์นะครับ ถึงแม้ว่าเรายังไม่ได้ <laughs> เงินเพิ่มสักเท่าไหร่นะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ ผมก็แตกช็อตไปให้เขานะครับ นั่นแหละเนี่ยคือช่วงนี้นะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือช่วงนี้เนาะเป็นช่วงแบบกักตัวนะครับ เป็นช่วงที่หลายๆคนเนี่ยประสบปัญหากับ วิกฤตของโควิดนะ ผมก็อยากจะให้กำลังใจนะครับ หลายๆคนที่แบบ ทำงานแล้วก็ โดนวิกฤตช่วงนี้นะ แต่สำหรับผมเนี่ยผมรู้สึกว่าช่วงนี้มันมีงานเพิ่มมากขึ้นนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าสายพวก ทำวิดีโอหรือว่าคอนเทนต์เนี่ย มันจะสวนกระแสกับคนอื่นหรือเปล่านะครับ ยังไงก็สู้ๆแล้วกันนะครับผมคิดว่าเนี่ยในทุกๆวันเนี่ยมันมีทั้งวิกฤตแล้วก็โอกาสนั่นแหละนะครับ แล้วส่วนใหญ่น่าจะเป็นโอกาสด้วยซ้ำไปนะครับ เพียงแต่บางโอกาสเราก็คว้าบางโอกาสเราก็ไม่ได้คว้านะครับ ก็ยังไงก็ต้องผ่านช่วงนี้ไปให้ได้นะครับผม แล้วส่วนตัวผมนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงวิกฤตโควิดหรือไม่ได้ช่วงวิกฤตโควิดนะครับ ผมก็ยัง ไม่ได้ออกไปไหนอยู่ดีนะไม่ได้ไปเที่ยวไม่ได้ไปไหนเลยนะเป็นคนที่แบบว่าไม่ค่อยสุงสิงกับใครนะอยู่แต่ในบ้านนะครับผม ก็มีใครเป็นแบบนี้บ้างนะครับก็ ทักคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับผมสำหรับคนที่แบบอยู่ติดบ้านนะฮะเนาะโอเคนั่นแหละแค่นี้แล้วกันนะครับสำหรับ Behind Me Vlog ถือว่ามาอัปเดตสถานการณ์นะครับในช่วงชีวิตของผมนะก็เป็นช่องที่เอาไว้สำหรับอัพแล้วก็ได้พูดคุยกับบางคนที่อยากจะดูเบื้องหลังนะครับ แล้วก็ต้องขออภัยที่ช่วงนี้ไม่ได้มีเบื้องหลังอะไรลงนะฮะเพราะว่าช่องหลักก็ยังตัดไม่ทันเลยนะช่องหลักเนี่ยตอนนี้ผมก็เริ่มที่จะมาทำเป็นไลฟ์สดนะครับรีวิวสินค้าเนี่ยแบบไลฟ์สดนะ เอาบทพูดเนี่ยให้เป๊ะๆแล้วก็ทำการไลฟ์สดจะได้ไม่ต้องมีการตัดต่อนะขนาดนั้นเลยนะเพราะว่างานตัดต่อในมือเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับในช่วงนี้เนาะโอเคสู้ๆกันนะครับผม